Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless.
อยากโดนคิวหน้าป้อมอ่ะทำไงดีวะ เฮ้ย flicker ไปแล้วโป๊กต่อนี่ เอโฟน skill กูมีแค่นี้ โฟนแตกนะโฟนนะแตกนะแตกนะโอ้ยบวกลายแท้เฮ้ย เฮียสู้คิด เค skill เดียว cooldown เป็นชาตินะสัตว์มึงเคยเห็นเปล่า ดีนะลด cooldown มา แหม มึงไก่ไงเฮงมึงรู้เปล่า มึงแบบ มึงไก่เกิน เนี่ยนะคอจนมากลางเนี่ยโอ้โห มึงนี่มัน นุกจริงๆ นั่นน่ะกูลงล่างดีกว่า นั่นมึงเอาคีบออกอีกโอ้โห เกินเกินเกิน กูเห็นคีบเดินออกว่ะเมื่อกี้
เฮ้ยมันเป็นการจุกคีบแบบทำให้คีบงงเว้ย
มึงเดินมา โป๊ก
นาคอนจะปิดนะ
นี่ มันปิดแล้วเว้ย
แล้วน่ะ
นาคอมานาไม่มีเว้ยมานาน้อยมานาน้อย เฮ้ยเอาดิเอาดินาคอเนี่ย
โอ้ยติดแหม่งเลย
สัตว์เอ้ย เอ้า
เอ้าตายโง่
โอ้เฮง เฮงเฮงตาย
กูเนี่ยนะ
เฮ้ยเอสุเอสุซูเอสุ นี่
กูตีป้อมอยู่
ป้อมบแตกซู ลิกเตอร์มาลิกเตอร์มาสวยสวยสวยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
โดน
โดนโดนนี่ตีธรรมดาโดนด้วย
มันเม็ดหายแล้วมึง
<laughs> เออกู
แก้วมึงงัดมาทำไมวันนี้
เนี่ยก็ตีธรรมดาด้วยครับไอ้ตันตันตันนี่ บวกคืนบวกคืนกูยังไม่กลับเรียนอยู่ ต่อดิต่อดิ
เฮ้ยนะคอสปิดระวังนะ
<laughs> นะคอคิวหมดเลยดูควาคิวให้มันเลย
เอาละ
ว่าละว่าละ
ทันดีอ่ะต่อยแม่ แม่ทำไมนี่โอ้
เฮ้ย ไอ้นี่มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโอ้โหมาดิโอ้โหนี่ตันต่อเลยสัตว์นี่
เฮ้ยหิน แล้วล่ะ โอ้
นี่สวนหน้าเลยเด้อ กูแต่กูเล่นต้นเกมให้ดูเนี่ย ถอนคำพูดเลยนะลีน่าเลเกมอะ คอวันนี้ยังไม่มีใครออกเลยเนี่ย เอามันดิมันดิสู้ฮะ
โอ้โหเขาจะตาย
เกินสู้ตายได้เนี่ยตายได้เนี่ย เอ้ามึงอะตายเอลสูไอ้ควาย
โอนเอาโดนนาคอสเฉย โดนนาคอส โดนนาเหี้ย มึงหัวเราะอะไร เป็นไรไม่เป็นไรผม
กูนึกว่าโดนเยไดไม่โดนดาคอน
มันวิ่งเข้ามาพอดีมันจะป่า
เฮ้ย
เอ้ากีปูสัตว์เอ้ยแม่ง
นครลงล่างนะจ๊ะนครฟาร์มบูบรู
มาเถอะจ้า
เฮ้ยนาคอสว่ะเฮ้ยเอามันดูมันดูสู มันโหดเหรอนาคอสนะ
อยู่จับอยู่จับไปสูงอยู่
เอสุอ่ะ เอ้ย
หลังเข้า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 โดนปิดโดนปิดโดนปิด
โอ้ย
โอ้ไถสวยเหี้ย
เอาดีดิตูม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 
ไม่เจ็บวะเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ยโดน ไอ้เหี้ยของพระเจ้าไอ้สัตว์
แตกไอ้โฟมไปอยู่บ้านก่อนไอ้เหี้ย
มันทีมยังไม่เข้าเลยแม่ง
โอ้ไอ้เว
กูได้เอ้ยมันฟิกเกอร์หากู
ขอให้เพื่อนเตะ
โอ้โห
ตีเดือนละ300เยสัตว์เอ้ย
มึงคิดว่ามึงของเต็มแล้วกัน
ตีมาเจ้าของมีของเด้อเด้อ
ถ้ามึงคิดว่ามึงของเต็มแล้วแบบ
ใช่ใช่ใช่ว่า
ฝั่งตรงข้าม
บ้านไม่เพื่อนบ้าน
เออมันนี่สู้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขังโดนขังโดนขังโดน นี่ลาดบ้านเดอะซีรีส์
กูต่อยนะกูต่อยนะนาคอสกลางนาคอสกลางเดี๋ยวกลางแตกเพื่อน
ไอ้เหี้ยโฟน
เอาไปกันเลยกัน
มันจะแตกไหมเนี่ย งานน่าจะได้เขียนคิวให้มัน
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ตายเหี้ยไอ้ยูไม่อยู่ไม่ยังไม่ยัง
ปีถูกนี่
เราฟาดเลย เฮ้ยไม่เอาอ่ะ ป่าเหี้ยอะไรใช้แต่ติดไว้สัส
ไม่ล่างถูกฮะล่างล่างล่าง
โอ้ยมันก็ขึ้นมาลึกเกินเคลลี่กูไปไม่รู้อะไร สัตว์
เตอร์มันพอกันเนี่ย
เคลียร์ได้เคลียร์ได้ เมื่อไหร่จะมาวะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
มึงมาทำไม
มาดิ
กูหมายถึงแลกเรียนเว้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เคลียร์กลางก่อนมึงระวังด้วยล่าง3ตัว เมื่อไหร่จะแลกเรียนวะ เนี่ย ระวังระวัง เอาถือกูเซย
โดนโดนโอ้ไม่โดนว่ะไอ้เหี้ยมึงก็หลบไม่ได้
เฮ้ยนี่โอ้โหไอ้พวกแม่งหลบไม่ได้ไอ้กูหลบได้คนเดียวโอ้โห <laughs> โอ้ยน่ะคอยไกลอีกแล้ว
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เกาะป้อมแม่งไอ้สัส เอานี่นะคอเนี่ยตุบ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 
ป่าเทียบเลยเพื่อน ตันโดนด้วย ในป่าในป่าพองัดมางัดมา
สวยโฟนสวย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 
โดน
แตก
เหี้ยตันยังรวยกูไม่ได้คิวไอ้สัตว์เอ้ย
กูได้ละโหดสุดแล้ว ตุ้ม
ขอเถอะขอกูเถอะ
<laughs> เอาไปดิ
ไอ้เหี้ยมีเยอะแยะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
ได้ไหมเนี่ยกูไม่ได้อีกแล้ว
ตีตีหน่อย
เฮ้ยนะคอยเข้าเนี่ย
โดน
เออเอาให้ตาย
เออโอ้ยแม่งเลยกูโดนไงแล้วของกูของกูกูเองเออกูได้คิวแล้วไอ้เหี้ยมึงดูแอสซิสกูดิไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
จบแล้ว
เฮ้ยกูเอซิดแปดกูเยอะกว่าเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรสัตว์ แม่งอย่างเหี้ย
โอ้ย
อ้าว เขาบอกเราถ่วงใช่ไหม ตั้งใจเล่นกับเพื่อน เฮ้ย ไม่เห็นเซฟิเกอร์นะ
เย็นนะเย็นนะ
กูแตก
คอสปิดหลัง คนปิดหลังนะใจเย็นนะคอสปิดหลัง เหี้ยแม่งไม่รวมเลยอะ
ฝ่ายแยก
สวยสวยสวย เอากลางให้ได้เอากลางให้ได้เดี๋ยวกูดันล่างกัน
กำลังไปกำลัง
เอาไงวะ
ไอ้สัตว์อย่าอืดเร็ว
ให้กูเอาไงวะ
โอ้เยอะว่ะไอ้เหี้ยเยอะจังวะกลางอ่ะ ไอ้เหี้ยใครทักมาเนี่ยโอ้ย
ไป
บอกแล้วให้ปิดแจ้งเตือนโฟนกูช่วยยังไงมึงไว้เนี่ย เฮ้ยมัน4ตัวเลยนะเฮ้ยทูถอยไหมโฟนถอยก่อนโฟน4ตัวโฟน
จับ
บอลแมวบอลเหี้ยบอลถอย
ถอยก่อนโฟน
ได้ได้
มันปิดหลังมันปิดหลัง เฮ้ย เยนาเจ็บนะเจ็บมากด้วย
ปิดการแจ้งเตือนแป๊บนึง
บนเยอะมากรอโป๊กอยู่
พร้อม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 
เอาตัวเดียวกันนะ
อ๋อมึงงัดทำไมเนี่ยมึงจะโอ้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยโบก เรียกมาเงียบๆเอ้ยระวังระวัง
โดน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 เยลลี่โดนเยลลี่
มุมไม่ดีมุมไม่ดีสู
ไม่ได้คิดละไม่ได้คิดละ
เฮ้ย
มั่วก็ได้
นี่ไงสัตว์มึงกลัวอะไรอ่ะในป้อมยังได้ไอ้น้อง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 ดูป้อมเลยนะดูป้อมเลยนะ
อยากโดนนาคองัดหลังอ่ะเพื่อน บายให้กูเคลียร์ล่างนะ ทำไมคีบมันดันถึงนี่วะ
ก็รู้นายก็รู้กันอยู่ว่าใครไป ใครเป็นคนดันนายก็รู้กันอยู่ แม่มึงตาย
ถอยไหมสู้ถอยไหม
ถอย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 
ทันบนไหนเฮ้ย
สตาร์ทขึ้นมาหน่อยสตาร์ทขึ้นมาหน่อย
กูแรงไอ้สัส
ควยอะไร
มึง
ควยอะไรไอ้เหี้ยมึงแอมไปซะเลยกูบังก็ได้
นี่ มึงมานี่
เอ๊ะจะเกิดยัง
กูเกิดนานแล้วไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้ฮิวเฉยเนี่ย
เฮ้ยกูแรงกู
โดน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 แทงอีก
เออโดนแทงก็เอามากูแรงกูแรง
โอ้ยมึงไงกูมั่งไอ้แม่เย็ด13แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูถามจริงๆเถอะ ป่าจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ป่าแล้วไงวะ
โอ้ยเสียใจว่ะเหี้ย อยากเกิดแม่งไม่ได้อยู่สักตัวเปิดดิโบนเปิดเลย
ป่าแล้วไงวะ พี่สายรถคูดาวน้อง เฮ้ย
เอ้ยเอลซู
บินไหม
ไปไหน
เฮ้ย
โดนโอ้แม่งเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แอบแอบแอบแท็กมือแท็กมือแอบแอบแอบแท็ก
มึงแม่งเหี้ยที่หาย ห่วยเอ้ย14ไอ้สัตว์ขอ30มากูขอ30มา
กูแรงกูแรง
แม่ง
เฮ้ยโดนแทงโดนแทง อันนี้ขังแทงนี่
ของกู ไม่ได้คิวอีกแล้วโดน แม่ง
นครนะ
ตีจะตายแล้วน่ะ ป้อมแป๊บ โดนสักตัวแหละ
โอ้ เอามาเสยมาเสย
โดนเหี้ยอะไรวะ โดนไอ้เหี้ยมันได้คิวแล้วไอ้เหี้ยมาดิมึงกลัวแหละ แม่งเอ้ย กูคิวเองไอ้เหี้ยมึงออกมามึงออกมา มึงออกมา
โอ้ยไม่มีใครตาม
มึงเห็นกูไหมน่ะมึงเห็นกูไหมน่ะกูวิ่งเข้าป้อมกับมึงน่ะมึงเห็นไหม
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปไปไป